นี่น่ากินไปหมดเลยนะครับผมที่ร้าน Saha Steak and Butcher เนื้ออันนี้มี 2 อย่างนะครับ มีเป็น ribeye เอามาทำเป็นสเต็กกับ
ค่ะ
picanha เนี่ยเอามาทำเป็น roast beef นั่นเองดูสีซะก่อนน่ากินมาก
อ๋อย
แล้วก็จะมีซุปเห็ด
ครับ
มีไส้กรอก homemade อันนี้มีรสต้นตำรับกับรสเผ็ดนะครับเขาทำเอง
ประเภท ใช
แล้วก็อันนี้เป็นพาสต้า
่ หอยเชลล์ผัดซอสทรัฟเฟิ
หอยเชลล์ ถูกต้องเริ่มเลยอยากกินอะไร
ล อ่ะลองชิมนี้ก่อนละกันอ่ะมัน
เนื้อ หู ribeye เขาฉ่ำมากอะดูดิโอ้โห
ใช่ดูดิ อุ๊ยขอชิ้นนั้นได้ปะ
ได้สินี่ดูสีเนื้อเขา
เออ อื้อหื อ
ให้
ขอบคุณค่ะ
เขาจะมีแจ่วมาให้ด้วยเป็นแบบสไตล์ไทยๆเนาะสำหรับใครที่แบบกลัวเลี่ยน กินสองชิ้น
อืมดีมากนุ่มมากมันละลายอ่ะ
มันแทรกใช่ไหม
อืมอืมนี่ขนาดยังไม่ได้จิ้มนะ
คุณดูสิ
อืมแต่
คุณดูสีเนื้อเขาอะ
อื
ขออนุญาตจิ้มลงไปเลยนะ
ม
อย่างนี้เลยอาบน้ำให้น้องโอ้โหน่ากินมากคือหั่นไปเนี่ยรู้เลยว่าแบบนุ่มแล้วย่างมาอันนี้แบบมีเดียมกำลังดี
ได้ปะ
เนื้อหอมมากเลยอะ
มันดีมากอ่ะ
คือเขาย่างมาแล้วมันมีความหอมการย่างเลยเนื้อดีไม่มีกลิ่นแบบคาวเลย นุ่มมาก
อืมอืม
กินกับเครื่องดื่มเนาะ
อืม
เย็นๆเนาะ
ใช่
จริงๆแค่กินกับเกลือก็อร่อยแล้วอะ
ดีเนาะดีจังเลยอ่ะ ไม่ดีขนาดนี้อ่ะ
อร่อยมากเลยครับ แล้วก็พาสต้าอยากกินไหนก็บอกก็กินไปเลยไม่เอา
อยากกินอันนี้
ผมตักให้อะ พาสต้าหอยเชลล์นะครับเป็นซอสทรัฟเฟิลนะครับ
ว้าวหืม กลิ่นแบบลอยมาเลยอ่ะ
กินทรัฟเฟิล
กลิ่นคุณ thank you
ดูหอยเขาดิ
อืมแล้วให้เยอะด้วยนะ หืมหืม หอมมาก
อยากได้มาไว้ในรายการหนึ่งเลย
มันนัว เนอะเห็นไหม
เข้มข้นมีความ creamy
ใช่
เค็มๆนัวๆเส้นลวกมากำลังดีไม่เละแล้วหอยเชลล์ก็อร่อยมันแบบมีรสชาติอ่ะ
มันไม่ได้ใสๆอ่ะเข้าใจปะเอ็งร้ายเหรอเอ็งร้ายเหรอ
ทำไมอ่ะเองไม่ใส
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีคนขำให้อยู่คนหนึ่ง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จริงๆคุณชอบเป็นนักแสดงหรือนางแบบมากกว่ากัน
ตั้งแต่เด็กแล้วความใฝ่ฝันคือแบบแม่แม่หนูอยากเป็นแบบเนี้ยก็คือเขาจะมีรูปนางแบบที่ใส่กางเกงยีนยี่ห้อหนึ่งที่ดังๆสมัยเด็กๆอะ
อืม อืม อืมอืม
แปะอยู่ในโรบินสัน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรแม่ก็บอกว่าเป็นนางแบบ
อืม อืม
แล้วก็ดูแล้วก็แบบอยากทำหน้าแบบเนี้ยอยากเดินแบบเนี้ยแล้วก็เดินอยู่ในบ้าน
และนี่คือไส้กรอก homemade นะครับมี2แบบ
รสชาติ
รสเผ็ดกับต้นตำรับ
อืม
โหดู ดู
ไส้เขาอะมันไม่ใช่ไส้กรอกที่เป็นไส้กรอกแป้งอะเข้าใจปะ
เป็นเนื้อล้วนๆนะ
เนื้อล้วนๆอะ มันหอมอ่ะมีพริกไทยมีอะไรอย่างเงี้ย
หอมมากรู้เลยว่าอันนี้ใส่เนื้อแล้วก็ไม่ได้ตีแป้งเข้าไปให้มันแบบเนียนอ่ะมันยังมีความสากความแบบเป็นเนื้อที่เคี้ยวอยู่
ใช่ อันนี้รสน่าจะจัดจ้านแน่นอน
รสเผ็ด
อืม อืมที่มันเผ็ดขึ้นมานิดนึง
เผ็ดขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ได้เผ็ดมากนะครับ
อืมคนไม่ทานเผ็ดกินได้ค่ะ
คนไม่กินเผ็ดกินได้จริง ชิมซุปไหมจริงๆซุปต้องกินก่อนเนาะ
อืมใช่ เป็นไงร้อนไหมร้อนปะร้อนปะโอเค
ละมุน ไม่ร้อนแล้ว
อืมอืมอืม
หอมกลิ่นแบบทรัฟเฟิลแล้วก็มีความละมุนละมุนเค็มๆต่อไปมากินไอ้นี่ดีกว่าอยากกิน
อืมอืม
roast beef อ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
คุณดู roast beef ดิโอ้โห เอาไปอบนะครับทั้งชิ้นใหญ่ๆแล้วก็เอามา slice แบบนี้ที่นี่จะมีซอสให้เลือก6ซอสนะครับมีทรัฟเฟิลมีเกรวี่มีไวน์แดงมีซอสพริกไทยดำซอสปิ้งย่างญี่ปุ่นอุ้ยอันนี้ดูดีแล้วก็มีแจ่ว
ครับ อื
ซอสทรัฟเฟิลดีไหม
ม อืม
นี่คือซอสยากินิกุนะครับปิ้งย่างญี่ปุ่นนั่นเอง ซอสปิ้งย่างญี่ปุ่นอร่อยมากหอมซีอิ๊วนิดๆหอมพริกกระเทียมสดๆอย่างเงี้ยซอสนี้อร่อยมากเลยอะ